ลงหักลุงบ่าวให้เศร้าเชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพง สวัสดี เอฟ ซี อีหล่าโซเฟียเพชรบ้านแพงเนาะครับ ครับผมคลิปนี้ ผมก็ได้ขึ้นหัวข้อคลิปเนาะครับว่าตามที่ขึ้นหน้าปกเนาะครับ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คนครับ คลิปนี้ผมก็ได้หยิบน้องสองคนนี้มาเฮ็ดข่าวเนาะครับ ซึ่งกับคำว่าไอดอลน้องโซเฟียที่มีพี่สาวพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลถ้าย้อนเวลากลับไปเนาะครับ มื้อแรกที่น้องสองคนนี้ได้พ้อกันเนาะครับ ซึ่งน้องโซเฟียก็ได้ไปออกรายการซูเปอร์เทนเนาะครับ แล้วก็น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้ไปเซอร์ไพรส์กลางรายการครับเฮ็ดให้น้องสาวน้องโซเฟียเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาออกมาเนาะครับ แล้วเป็นหยังคือว่าระยะทางมันได้พิสูจน์คน เพราะว่าน้องโซเฟีย ระยะเวลาจากมื้อนั้นจนมาฮอดมื้อนี้เนาะครับกะระยะเวลาก็เป็นปี ซึ่งน้องโซเฟียก็ได้พิสูจน์ให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ของน้องอุ๋งอิ๋ง หรือ เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เห็นแล้วเนาะครับว่า น้องก็ได้มีพี่สาวเป็นไอดอลอีหลี โดยที่น้องบ่เคยคิดสิเฮ็ดตัวให้เด่นกว่าพี่อุ๋งอิ๋งกับที่ใช้คำว่าเป็นไอดอลเนาะครับ น้องมีสัมมาคารวะกับพี่สาวในทุกๆมื้อบ่ว่าสิก่อนการสิขึ้นเวทีน้องก็ได้ไปขอพรจากพี่สาว เราก็สิได้เห็นตามคลิปต่างๆเนาะครับ ของทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าคลิปทางด้านช่องต่างๆในเครือข่ายสาวน้อยเนาะครับ ซึ่งมุมมองของผมเนาะครับ ผมมองว่าน้องโซเฟียเป็นคนที่มีพัฒนาการ ในการร้องการรำดีมาก ซึ่งน้องก็มีพี่สาวเป็นไอดอล บ่เคยมีอคติกับพี่สาว บ่เคยเสแสร้งที่ว่าอยากสิเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยที่ใช้พี่สาวเป็นทางผ่านหรืออิหยังจั่งซี้เนาะครับ น้องก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าน้องมีพี่สาวเป็นไอดอลอีหลี ทางด้านพี่สาวก็รักน้องสาวแบบจริงใจเนาะครับ ผมก็มีความคิดว่าถ้าดันน้องโซเฟียก็อยากให้ทางวงดันน้องให้สุดเลยครับ เพราะว่าเสียงของน้อง พัฒนาการการร้องของน้องด้วยอายุส่ำนี้น้องมีพัฒนาการที่ดีมาก ต่างจากคนอื่นเนาะครับ ที่อยากเข้ามาในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง แล้วใช้กับคำว่ามีอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล แต่การกระทำออกมามันขัดแย้งกันกับคำว่าที่พี่ที่มีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอิหยังจั่งซี้เนาะครับ ซึ่งย้ำว่านี่เป็นความคิดส่วนตัวของผม มุมมองของผมเนาะครับ ก็เป็นแค่บางคนเนาะครับ แต่สำหรับน้องโซเฟียได้ปฏิบัติตัวแล้วก็ได้พิสูจน์แล้วว่าน้องมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลอีหลี การกระทำของน้องมันเฮ็ดให้เราเห็นด้วยระยะเวลาที่ผ่านมา มันก็บอกทุกอย่างเนาะครับ แต่ที่ผมขึ้นอีกอย่างหนึ่งคือเสียดายจุดจุดจุดเพราะอะไร คำว่าเสียดาย ผมเสียดายว่าน้องสองคนนี้น่าสิอยู่วงเดียวกันเนาะครับ หรือว่าจั่งใดอันนี้ผมก็บ่รู้เนาะครับว่าทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นแบบใดจั่งใดเนาะครับ แต่ว่าส่วนตัวผม ผมอยากให้น้องโซเฟียนี่ได้อยู่กับพี่สาวพี่อุ๋งอิ๋งเนาะครับ ซึ่งน้องมีพี่อุ๋งอิ๋งเป็นไอดอลจากใจจริงอีหลี อยากให้น้องสองคนนี้ได้ยืนอยู่บนเวทีเดียวกัน อยู่วงอยู่วงหนึ่งนำกันเนาะครับ มันสิเป็นอิหยังที่เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี อย่างผมนี่ได้ภูมิใจเนาะครับ ครับผมคลิปนี้ผมก็มีข่าวมีสามีข่าวสารได้มานำแจ้งนำเสนอประมาณนี้เนาะครับ จั่งใดอันใดที่ผมเว้าไปแล้วมันอาจสิบ่ถูกใจ เอฟ ซี บางคนผมก็ขอโทษขออภัยในไว้ ณ ตอนนี้เนาะครับ